สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเมนูก้อยไข่มดแดง ไข่มดแดงนะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไข่มดแดงที่เห็นอยู่นี้เราไม่ได้ไปสอยเองนะคะ แต่ว่าเราไปซื้อมาจากตลาดนะคะ คนขายบอกว่าไปสอยมานะคะ มดกัดเต็มเลยน่าสงสารมาก เราก็ซื้อมา 3 กระทงนะคะ กระทงละ 50 บาท ตก 150 บาทค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์ด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์การทำก้อยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยข้าวคั่วนะคะ เป็นหลักเลย ข้าวคั่วนะคะ เราล้างไข่มดแดงค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ใช้กระชอนช่วยกรองนะคะ แล้วเราก็เตรียมผักนะคะ ผักของเราที่จะทำก้อยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยต้นหอมหัวหอมนะคะ ใบสะระแหน่ ใบผักไผ่นะคะ ซึ่งผักเหล่านี้เราก็ปลูกเองที่บ้านนะคะ เรามาทำเมนูนี้ด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เตรียมไข่มดแดง ซอยผักลงไปค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ หอม ต้นหอมนะคะ ผักแพรว ผักหอมป้อม ใบสะระแหน่นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสนะคะ พริกขั่วนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แล้วก็มาใส่ลงไป แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ก้อยไข่มดแดง เมนูนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ กินแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ